ผลงานกอลำวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้จักก็แล้วกันค่ะ วันไหน ว่างว่าง แวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนละคอยองอาแต่น้ำว่า บอกขอหลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งพอมีหวังได้หรือเปล่า ไปก่อนไปก่อน เธอ บ่เป็นเมียใหญ่
อุ้ยแก้วละสองพัน
แต่ก็เป็นเมียน้อย
แบ่งกันหนูเอาน้ำอันนี้อีนี่เอาเหล่าเนาะ ขอบคุณเด้อ
เป็นเมียอาย แม่นดังกัน เน่ ละชาย น้อ ชาย ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณเหล้าแก้วแรกของวันที่ไม่รู้จะเดินทางถึงตีสองวันนี้หรือเปล่า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณคนไม่กลัวเมียด้วยนะคะ นี่เราเดินสเปคของนางหลอกห้ามกลัวเมีย เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสัก